ขอไม่
ต้องมีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
สวัสดีนะครับ
ค่ะ
จริงๆ ช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะฮอตอยู่ในข่าวแล้วก็ในโซเชียลเหลือเกินนะฮะ แต่ว่าจริงๆ
ค่ะ
ผมตั้งใจที่จะมางานนี้ผมตั้งใจที่จะมาเซอร์ไพรส์นะครับ จริงๆ แล้วก็คือจริงๆ ผมเห็นน้องสองคนนะมันก็เป็นความรักที่สดใสนะฮะสำหรับเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ แต่ว่าจริงๆ แล้วความรักของคนเราเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะ แล้วก็มีหลากหลายเพศหลากหลายวัย แต่ว่าจริงๆ วันนี้มีเรื่องหนึ่งอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับ แล้วผมก็ได้ลง IG หรือว่า TikTok ไปตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วนะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยผมคุยนะฮะอยู่กับคนคนนี้นะฮะเธอนั่นแหละนะฮะหันมานี่ฮะ หันมานี่ฮะ
เอาสิ
แต่วันนี้ฮะ
ค่ะ
ปกติมีแต่คนสั่งแหวนนะจากเขาแต่วันนี้ผมมีแหวนให้เขา ผมขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้กับคุณชูชัยของทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ ชีวิตของคนคนนี้นะมีแต่ให้คนนู้นให้คนนี้ให้คนนั้น แต่ไม่เคยที่จะมีใครให้เขานะผมเคยพูดบอกว่าเธอรวยเธอรวยไปเถอะแต่ถ้าถามฉันฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอแล้ว แต่ว่าวันนี้ฉันมีอะไรจะให้เธอ วันนี้แหวนอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ฉันให้เธอทำด้วยตัวเธอและฉันเป็นคนสั่งให้เธอ มีคำถามหนึ่งคำถาม
อย่าบอกนะว่าจะคุกเข่า
เป็นแฟนกับเราปะ ถ้าใครอยากให้เขาเป็นแฟนกับผมนะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆทีได้ปะ โอเค
เพลงก็อายสิจ๊ะ
เออ นี่อันนี้บอกเลยนะ
แบบนี้คืออะไรอายเหรอ โอเคเพราะอะไรคนเยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวละลายพฤติกรรมจะได้หายอาย
ว้า เริ่มตรงนี้นะ
เป็นแฟนกับเราไหม
อุ้ย คือบอกก่อนนะคะอันนี้ไม่มีในสคริปต์นะคะมีแค่
เป็นเป็น
ชัวร์นะ
เลิศเนาะ
แต่เราขออย่างเดียวคือ อยากทำอะไรก็ทำใช้ชีวิตให้มีความสุข โอเค
โอเคครับ
โอเค enjoy ทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ตัวเองอยากใส่นิ้วไหน
เออ แล้วอย่างนี้เราจะเคลียร์กับการยังไงล่ะ การก็จะโพสต์ไหมอ่ะ เธอต้องปกป้องพี่ชูชัยด้วยนะ
เธอ ทำไมเธอมือสั่นอ่ะเธอตื่นเต้นทำไม
พี่ชูชัยเขาสู้ไม่ได้นะเขาเป็นคนเถียงไม่ไหวนะ
โอเค เดี๋ยวจะหาว่าเป็นแฟนจริงแฟนปลอมนะ
โอ้
เราเห็นคู่เด็กทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ โอเค ขอให้ทำงานนะ แล้วก็ enjoy กับชีวิตทุกวันนะฮะ ตอนนี้ก็คือ enjoy ชีวิตและทำงานให้เต็มที่ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขพอ happy happy นะครับ แล้วก็ขอให้ขายได้เยอะ แล้วก็ฝากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ ช่วยสนับสนุนเพจจากคุณชูชัยด้วยนะ ขอเสียงดังๆทีนึงเลย
ไม่เคยเห็นพี่